เรื่องจริงผ่านจอ
มนุษย์ต่างดาวเขาก็มารอบๆภูเขาไฟฟูจิ คุณมาช่วยได้เพียงหนึ่งในสี่เท่านั้น คือจะเกิดแน่นอน
เจ็ดครั้งก็จะมีแบบภัยพิบัติ
ผ่าความเชื่อ
รุนแรงมาก
วันโลกแตกจากพระคัมภีร์ แห่งปี สองพันสิบสอง นับถอยหลังวันสิ้นโลกเหลืออีก สองร้อยแปดสิบสอง วัน เข้าสู่เดือนที่สองของปี สองพันสิบสอง ก็เริ่มเต็มไปด้วยภัยธรรมชาติที่ใกล้เข้ามาโดยล่าสุดดร.ปลอดประสบสุรัสวดีอ้างอิงข้อมูลจากสถาบันสมุทรศาสตร์สหรัฐอเมริกาพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีนี้บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกจะมีการก่อตัวของพายุไต้ฝุ่นและพายุโซนร้อนมากถึง ยี่สิบเจ็ด ลูกและประเทศไทยอาจได้รับผลกระทบตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ลูกครับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นขณะนี้กำลังใกล้เคียงกับคำทำนายของหลายๆคัมภีร์โดยรหัสคำทำนายจากศาสนาต่างๆเช่นศาสนาคริสต์ก็พบว่าในพระคัมภีร์ไบเบิล มีคำทำนายปรากฏไว้ชัดเจน และกำลังเป็นที่สนใจของคริสตศาสนิกชนทั่วโลกอยู่ในขณะนี้
พระคัมภีร์เขียนว่ามันจะมีวันสิ้นยุค เขียนไว้ชัดเจนเลยก็คือเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียก end time ก็คือเวลามันจะจบ ส่วนโลกแตกเนี่ยมันจะไปอยู่อีกอีกชุดหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือหลังจากมียุคยุคหนึ่งเรียกว่าพระเยซูกลับมาอีกรอบหนึ่งรอบที่สองเรียกว่ายุคพันปี อันเนี้ยจะอยู่คนจะอยู่กับพระเยซูพันปีแล้วถึงจะถึงจะไปจบตอนเรียกว่าวันสิ้นโลก ดังนั้นไอ้สิ่งที่เรากลัวหรือว่าคนที่ที่พูดถึงกันว่าวันสิ้นโลกวันสิ้นโลกโลกจะแตกเนี่ย มันคือการเปลี่ยนยุคเอาแบบโหดๆเลยนะที่พระคัมภีร์เขียนเนี่ยมันจะมีชุดในพระคัมภีร์เรียกว่าตรา มันจะมีสัญลักษณ์เป็นตราเจ็ดเจ็ดอันจะถูกแกะออกคนที่แกะก็คือพระเยซู เมื่อแกะอันแรกมันจะเกิดเหตุการณ์ อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามอันที่สี่แล้วในชุดที่สองจะเรียกว่าแต่ จะเป็นทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาเป่าแตรเจ็ดอัน เจ็ดครั้งก็จะมีแบบภัยพิบัติ รุนแรงมากแล้วก็สุดท้ายจะเป็นขันก็ทูตสวรรค์นี่เหมือนกันจะมาเทขันซึ่งเป็นความ โกรธเกรี้ยวของพระเจ้าที่จะทำลายล้างศัตรูของพระองค์
จะเป็นยังไงก็ช่างจะอยู่อย่างนี้อยู่ในทางของพระเจ้าจนกว่า จะหมดชีวิตชาตินี้อะค่ะ
จะเกิดขึ้นจริง แต่ แต่ไม่รู้วันเวลา ถ้าเป็นคริสเตียนที่พร้อม พร้อมเสมอจะไม่กลัว ให้ศรัทธาและเชื่อนะครับ ให้เราเตรียมพร้อมไม่ทำในสิ่งที่เป็นความบาป
การตีความคำทำนายจากพระคัมภีร์นั้นกำลังทำให้คริสตศาสนิกชนทั่วโลกตื่นตัวเริ่มหันมาสร้างความดีกันมากขึ้นการล้างบาปและการระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาเป็นที่ตั้ง และเตือนสติพวกเขาให้สร้างความดีละเว้นความชั่ว ส่วนคัมภีร์อัลกุรอานของศาสนาอิสลามนั้น ก็ได้มีการกล่าวถึงวันอวสานของโลกเอาไว้เช่นกัน
ในอัลกุรอานจะบอกถึง ดวงอาทิตย์จะดับแสง ถ้าเมื่อดวงอาทิตย์ดับแสงในโลกนี้ก็จะมืด นะครับ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็คงจะอยู่ไม่ได้ มีวันสิ้นสุดของโลกนี้ และก็มีวันที่ มนุษย์นั้นจะถูกบังเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ความศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าอย่างแรงกล้าทำให้ชาวมุสลิมเชื่อในการทำความดี และเป็นทางที่จะทำให้พวกเขานั้นรอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง
พระเจ้าต้องการให้เกิดความยุติธรรม ให้แก่มนุษย์ทุกคน ใครที่ทำความดีไว้เขาก็จะต้องได้รับ ตอบสนองความดีนั้น ใครที่ทำความชั่วไว้เขาก็จะต้องถูกลงโทษ วันสิ้นโลกต้องมีแน่นอน
นอกจากความเชื่อในสามศาสนาหลักของโลกแล้ว ได้มีกลุ่มคนที่ศึกษาในพลังลึกลับของจักรวาลและมนุษย์ต่างดาว อ้างว่า พลังลึกลับของจักรวาลได้ทำนายถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับโลก ทำให้พวกเขาร่วมกันทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ และเดินทางไปตามสถานที่สำคัญสำคัญของโลกที่เชื่อกันว่า สามารถสื่อสารกับพลังลึกลับนอกโลกได้ เพื่อขอให้โลกใบนี้สงบสุขและปลอดภัย
โลกจะเข้าถึงพลังงานแห่งความสมดุลในตัวของมันเองจักรวาลมีชีวิตสรรพสิ่งมีชีวิตต้นไม้ยังมีชีวิตเลยมันยังวิ่งเข้าหาดวงอาทิตย์เข้าหาแสงสว่างเลยสัตว์ชนิดต่างๆมีปฐมภูมิของชีวิตแต่เราเนี่ยเป็นจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในดาวเคราะห์ดวงนี้ถ้าจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่พัฒนาในทางที่ถูกต้องโลกนี้ก็จะไม่สูญสลายจะไม่มีวันสิ้นโลกเกิดขึ้นแต่จะเป็นการสิ้นโลกตามอายุขัยของจักรวาล เราไม่ได้เชื่อเราไม่ได้งมงายเราเอาอะไรมาดูหลายอย่างอย่างเรื่องปฏิทินมายาที่บอกจะเป็นการสิ้นสุดของโลกเนี่ยนะหรือแม้แต่เรื่องสนามแม่เหล็กโลกที่บอกว่ามันกลับขั้วทุก เจ็ดแสนแปดหมื่น ปี รวมทั้ง อีกอันหนึ่งก็คือว่า นอกจากสนามแม่เหล็กโลกแล้วก็คือการพลิกตัวของดวงอาทิตย์ของขั้วดวงอาทิตย์ทุกสิบเอ็ดปีนั้นเราเอามารวมกันทั้งหมดเลยแล้วก็มาศึกษาในเชิงของวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะ อธิบายให้ได้ว่าจริงๆแล้วโลกเราเนี่ยกำลังป่วยจริงหรือเปล่ากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่าไม่ใช่แค่มาฟังของ จิตที่พลังงานที่เข้ามาในจิตเราแล้วเราก็ทำอย่างนั้นไม่ใช่เรามามาดูหลายอย่างอย่างก่อนเกิดแผ่นดินไหวที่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  ญี่ปุ่นเนี่ยผมเดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อทำสมาธิที่ภูเขาไฟฟูจิยาม่าแล้วก็วันนั้นน่ะมันก็สัมผัสได้เลยมนุษย์ต่างดาวเขาก็มารอบๆภูเขาไฟฟูจิแล้วเขาก็บอกเราเลยว่า คุณมาช่วยได้เพียงหนึ่งในสี่เท่านั้นคือจะเกิดแน่นอน หลังจากนั้นอีกประมาณ ห้าหก เดือน ก็เกิดขึ้น
ขึ้นชื่อว่าคำทำนายนะครับย่อมมีทั้งความถูกต้องและคลาดเคลื่อนเป็นของธรรมดานะครับและอีกไม่นานคำตอบของคำทำนายปี สองพันสิบสอง ก็จะมาถึงถึงตอนนั้นนะครับเราจะได้รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไร สัปดาห์หน้านะครับเราจะไปย้อนอดีตดูกันว่าโลกใบนี้ของเรานั้นได้ผ่านคำทำนายลักษณะนี้มาแล้วกี่ครั้งมีกี่ครั้งที่เป็นเรื่องจริงและมีกี่ครั้งที่มันลวงโลกห้ามพลาดครับ